สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับสู่รายการ Made and Friends Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ สอนลดน้ำหนักสำหรับคนที่อยากผอม แต่ ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายยังไง เรานะคะเข้ามาตรง Play Store ได้เลย แล้วก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ Keep Trainer ออกกำลังกายที่บ้านนะคะ เราได้หน้าอย่างนี้มานะ เรากดเข้าไปนะคะ เราก็ต้องมาสมัครก่อน พอเราสมัครเสร็จนะคะ มันก็จะมีแบบ มันจะเป็นหน้าฟีดนะคะ หน้าฟีด ซึ่ง เราสามารถเป็นเพื่อนแล้วก็สามารถแข่งลดน้ำหนักกับเพื่อนได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เรามาดูคำว่าบ้านนะคะ ก็วันเวลาที่ได้ฝึกฝนแล้วก็การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเป็น1วัน 1/1 นะคะ ข้อมูลเชิงลึกของเวลาการอบรมนะคะ ก็อันนี้เป็นแผนของเรานะคะ เป็น Get Fit K1 อันนี้วันนี้วันที่ 13 เรา ฝึกไปแล้วนะ กล้ามเนื้อหน้าท้องขั้นพื้นฐานนะคะ เราอยาก พอวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นการผ่อนคลายส่วนล่าง 19 นาที นี่ตอนนี้มันล็อกอยู่นะคะท่านผู้ชม เรายังไม่สามารถทำได้นะ แล้วก็การออกกำลังกายตรงนี้เราสามารถแบบ มาการฝึกลดขา อันนี้ถ้าเป็นแบบพวก K2 ก็คือระดับกลาง ถ้าเป็น K3 นี่ระดับสูงอันนี้เรามา การลดไขมันสำหรับผู้ไม่มีพื้นฐานหรือว่า K1 ระดับผู้เริ่มต้น 19 นาทีนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ แล้วกด เริ่มการออกกำลังกายของคุณ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ เริ่มการออกกำลังกายของคุณนี่ก็จะเขียนว่ากำลังดาวน์โหลดนะคะ เป็นเทรนเนอร์ฝึกสอนเรานั่นเอง เนี่ยอุปกรณ์ก็แบบไม่ต้องมีอะไรเลยก็แค่พื้น นะกด แล้วกดเตรียมพร้อมนะคะ มันก็รอสักแป๊บนะ เตรียมพร้อมสิเฮ้ย อะไรอย่างนี้แนะนำว่าให้เราทำตามแผนที่มันบอกดีกว่า นะไป เราก็สามารถเลือกเพลงในการออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ก็ถ้า ยืนหมุนข้อสะโพก ท่ากระโดดแบบกรรไกรแล้วก็ท่าหมุนไหล่ไป ข้างหลังนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ